สวัสดีครับชาวราศีสิงห์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by Boopaya มันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์หรือชาวราศีสิงห์สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนแรกสำหรับเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรก็รับแต่พลังงานด้านบวกเนาะก่อนอื่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามกำลังใจให้กับช่อง Boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้สามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya ห้าเก้า เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับที่เรามาดูกันว่าไพ่อยากจะบอกอะไรสำหรับตัวคุณกันบ้างรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับไพ่ประจำตัวของคุณเนี่ยขึ้นเป็นไพ่ The Hermit นะครับไพ่ The Hermit เนี่ยเป็นไพ่ที่ค่อนข้างดีนะครับเพราะว่าเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงสถานการณ์กับในเรื่องของความรู้สึกที่เราอาจจะมีการคิดการทำการตัดสินใจอะไรเนี่ยมักจะใช้ในเรื่องของความคิดก่อนนะครับหรือตกผลึกให้ดีก่อนแล้วค่อยตัดสินใจนั่นคือสิ่งที่ดีและสิ่งที่ควรทำด้วยนะครับเพราะเราอาจจะไม่ได้ฟังเสียงในเรื่องของหัวใจของเราเท่านั้นเพราะถ้าเกิดคุณฟังเสียงของหัวใจของคุณนะครับคุณอาจจะคิดผิดหรือทำผิดได้ในบางครั้งบางคนนะครับหรืออาจจะดูไม่มั่นใจในตัวเองก็ได้เช่นกันเพราะมีไพ่ The High Priestess เกิดขึ้น The High Priestess เนี่ยเป็นไพ่ที่อาจจะดูไม่ค่อยชัดเจนเนาะถ้าเราคิดมากวิตกกังวลมันก็จะทำให้เรา negative แต่ถ้าเราหันกลับมาพยายาม คิดตัดสินใจอะไรให้มันเกิดความรู้สึกที่ดีที่สุดแล้วเราจะตกผลึกได้อย่างที่คุณต้องการนะครับไพ่เนี่ยบ่งบอกถึงสถานการณ์ว่าในช่วงของเดือนนี้คุณมีโอกาสที่จะมีความเป็น successful ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพสิบถ้วยมาพร้อมกับสิบเหรียญเกิดขึ้นนะครับมันเป็นอะไรที่ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นั้นมีโอกาสที่จะมีการเปลี่ยนแปลงมีแนวโน้มมีทิศทางที่ดีมากๆเลยถ้าเราพยายามเอาชนะใจของตัวเองได้แล้วเราจะประสบความสำเร็จได้อย่างยั่งยืนและถาวรมากขึ้นด้วยเช่นกันเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ เพราะไพ่บอกว่าตัวคุณเองเนี่ยมีจุดอ่อนอยู่กับในเรื่องของความสัมพันธ์และอาจจะทำให้เราอาจจะมี passion เยอะเกินไปเลยทำให้ความรักความสัมพันธ์ในบางครั้งอาจจะมีความยุ่งยากใจมีความรู้สึกที่อาจจะแบกรับในเรื่องของภาระความรู้สึกอิทธิพลใต้สำรับได้สิบไม้สิบไม้สิบถ้วยสิบเหรียญเห็นไหมครับมันหมายถึงว่าบางครั้งน่ะถ้าเราอะพยายามคิดหรือตัดสินใจทำอะไรด้วย ความคิดของเราในหรือในตามสัญชาตญาณหรือความรู้สึกของตัวเองมากเกินไปมันก็อาจจะทำให้เราคิดมากวิตกกังวลแล้วกล้าคิดกล้าทำในสิ่งที่อาจจะผิดเพราะเราอาจจะเร่งและรีบเกินไปแต่ถ้าเราตกผลึกได้ดีพอนะครับเราเข้าใจเราเรียนรู้หรือเราพยายามปรับตัวเองหรือเราพยายามคลี่คลายสถานการณ์อยู่กับตัวเองให้มากกว่านี้อีกสักหน่อยหนึ่งเก้าถ้วยเก้าถ้วยเป็นอะไรที่ดีมากนะครับเป็นอะไรที่มันดูมีความรู้สึกเหมือนกับว่าถ้าเราอยู่กับตัวเองแล้วอะเราจะฟังเสียงของหัวใจของตัวเองได้ดีกว่า นะครับ และเราจะรู้เราจะเรียงลำดับหรือเราจะมีเหตุการณ์อะไรที่เกิดขึ้นเนี่ยเราจะมีสติมากขึ้นถ้าควบคู่กับไพ่ใบนี้ The Hermit นะครับ แล้วเราจะมีความรู้สึกที่เราสามารถปลดรับปลดล็อกแล้วก็สามารถที่จะรับสิ่งดีๆ พลังงานดีๆนะครับนะแล้วก็ความเป็น positive ได้ทำให้ความสุขของเรานั้นมาเต็มถึง สิบ ถ้วยและ สิบ เหรียญ สิบ เหรียญคือความมั่นคง สิบ ถ้วยคือความ happy ความอุดมสมบูรณ์ความเป็น successful ความสมบูรณ์แบบกับในเรื่องของความรู้สึกที่มีต่อกันได้ ดังนั้นชาวสิงห์ลัคนาสิงห์เนี่ยบอกเลยว่า commitment ต้องเข้าแล้วนะครับ ความรักความสัมพันธ์การมั่นหมายต้องมีเนาะหรืองานแต่งงานก็ยังมาได้ ดังนั้นเนี่ยชาวราศี สิงห์ลัคนาสิงห์บอกเลยนะครับว่าถ้าตัวคุณเองประพฤติปฏิบัติแล้วก็คิดตกผลึก นะครับตัดสินใจอะไรโดยที่ไม่เข้าข้างตัวเองนะไม่ทำในสิ่งที่มันไม่ควรทำอ่ะแล้วเราจะประสบความสำเร็จได้อย่างที่คุณต้องการนะครับเราพยายามลองรักตัวเองใส่ใจตัวเองดูแลตัวเองแล้วคุณจะมีคุณค่ามากกว่าสิ่งที่คุณคิดซะอีกนะครับแล้วคุณอาจจะมีไอเดียมีความคิดหรือมีอะไรที่ทำให้เกิด ความรู้สึกว่าเรารักตัวเองมากกว่าสิ่งที่เรารู้สึกได้อะนะครับแล้วเราก็จะสามารถเอาชนะใจของตัวเองได้ดีขึ้นนะครับเก้าถ้วยเนี่ยบอกเลยว่าทุกอย่างมันต้องผ่านในกระบวนการความคิดการตกผลึกความผิดหวังมาแน่นอนแล้วคุณถึงจะมีความสำเร็จได้ เขาบอกว่า เคยได้ยินไหมครับว่าเราจะรู้คุณค่าของสิ่งที่มีค่าได้ต่อเมื่อเราต้องสูญเสียก่อนเราถึงจะเห็นค่าสิ่งเหล่านั้นถูกไหมอันนี้จริงไหมถ้าจริงลองคอมเมนต์ข้างล่างดูนะครับว่าจริงไหมบางคนน่ะอยู่ด้วยกันนะครับไม่เคยเห็นคุณค่าของกันและกันเลยแต่เมื่อวันหนึ่งเขาไม่อยู่กับเราแล้วเรากลับมีความรู้สึกแบบโหยหาเรากลับเหมือนมีความรู้สึกเหมือนทำอะไรหล่นหายจากชีวิตของเราไปหรือนะครับชีวิตของเรามันดูไม่สมบูรณ์แบบทั้งที่ตามจริงแล้วอะทุกอย่างก็เหมือนเดิมแค่ไม่มีเขาอยู่ในชีวิตของเราอีกแล้วแต่เรามีความรู้สึกว่าเหมือนรากฐานชีวิตของเราอะ มันหายอะนะครับหรือเราทำอะไรบางสิ่งบางอย่างในชีวิตหล่นหายไปนะครับอะไรประมาณนี้เพราะหลายคนเนี่ยมาปรึกษาผมหลายคนอาจจะไม่เคยเจอนะครับบางคนอาจจะเคยมีแฟนมา สองสาม คนแล้วแหละในชีวิตเนี้ยแต่ไม่เคยประสบพบเจอกับสิ่งเหล่านี้ก็ได้นะครับมันก็ไม่ผิดนะแต่ที่ผมเข้าใจแล้วก็คือคือผมก็ไม่เคยอ่า เหมือนมีความรู้สึกประมาณนี้เท่าไหร่หรอกนะครับในความสัมพันธ์ของตัวเองเนี่ยแต่ลูกดวงอ่ะหลายคนมาปรึกษาแล้วผมเลยเข้าใจและตระหนักรู้เลยว่าอ๋อจริงการที่เราอ่ะไม่เข้าตาหรือการที่เราอ่ะมองข้ามใครสักคนหนึ่งไปเนี่ยนะครับแต่เมื่อเรามารู้ตัวอีกครั้งหนึ่งเนี่ยมันอาจจะดู ลำบากแล้วก็สายเกินไปดังนั้นให้คุณน่ะพยายามตัดสินใจให้ดีก่อนนะครับในการที่เราต้องคิดต้องตกผลึกนะครับว่าสิ่งไหนควรที่จะรักษาไว้สิ่งไหนมีคุณค่าของเราให้เราเก็บไว้นะครับไม่ไม่ต้องรอให้ถึงวันนั้นเพราะถ้าถึงวันนั้นน่ะนะครับเขาอาจจะอยู่กับเราหรือเขาอาจจะเลือกไม่อยู่กับเราก็ได้ดังนั้นเนี่ยเราอาจจะสูญเสียเขาไปตลอดก็ได้ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครที่กำลังมีความรู้สึกที่ยังลังเลใครที่ยังมีความรู้สึกว่าเรารักเขานะแต่เรายังไม่ค่อยมั่นใจกับความรู้สึกนะครับเราลองละทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างแล้วลองหันกลับมารักตัวเองแล้วคุณจะได้คำตอบว่าสิ่งที่เราควรจะได้จากเขาเนี่ยคืออะไรแล้วเราควรจะไปต่อกับเขาไหมนะครับถ้าเขาดีกับเราเราก็ happy ending เราก็ไปต่อกับเขาได้นะครับเราก็เป็นคนที่ใช่สำหรับเขา The Emperor The Emperor แปลว่าความรักที่มีความมั่นคงความรักที่เข้มแข็งความรักที่แข็งแกร่งความรักที่มีโอกาสที่จะไปในทิศทางที่ดีขึ้น แล้วก็ไพ่ใบนี้คือราชาถือเหรียญราชาถือเหรียญคือราศีธาตุดินราศีพฤษภราศีกันราศีมังกรนะครับใครคบดิวหรือดูอยู่เนี่ยมีโอกาสที่จะมีความรักความสัมพันธ์เป็นแนวนี้ได้นะครับราชาถือเหรียญเนี่ยบอกเลยว่าเป็นอะไรที่เราอาจจะต้องพยายามหนักแน่นมั่นคงกับตัวเองให้มากเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าเราต้องใช้สติกับความคิดนิดนึงอย่าให้มันแบบมี passion มากเกินไปนะครับถ้ามี passion มากเกินไปคุณจะรู้สึกเหนื่อยเพราะคุณจะแบก passion มากจนเกินไปนะครับและคุณอาจจะคิดหรือตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ผิดพลาดไปนะครับหรือละเลยอะไรบางสิ่งบางอย่างไปถ้าตัวเราพยายามลองคิดและลองตัดสินใจให้ถ่องแท้ดูแล้วคุณจะได้คำตอบนะครับแล้วพยายามปรับและเปลี่ยนแปลงกันอารมณ์อร่วยกันนะครับอะไรที่มันเป็นความรู้สึกที่มันไม่ตอบรับอะไรที่เป็นความรู้สึกที่เราไม่โอเคให้เราพยายาม หนักแน่นมั่นคงแล้วก็พยายาม ผสมผสานเปลี่ยนแปลงปรับปรุงทุกอย่างให้เข้ากันแล้วคุณจะได้คำตอบในสิ่งที่ดีขึ้นนะครับและความรักความสัมพันธ์ค่อนข้างโดดเด่นไงในช่วงเดือนเนี้ยก็จะทำให้เขากับเรานั้นสามารถที่จะลงเอยหรือสามารถที่จะหันกลับมาคุยกันรักกันหรือสานสัมพันธ์ต่อกันหรือพัฒนาความรักความสัมพันธ์ไปในแนวทิศทางที่ดีและมีความ successful ความสมบูรณ์แบบในตัวอีกครั้งหนึ่งเช่นกันนะครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ